สวัสดีค่ะ คุณครูพี่นูนะคะ เป็นคุณครูบรรณารักษ์ของโรงเรียนวรพัฒน์ค่ะ และพี่นูนะคะได้ไปเข้าร่วมโครงการเด็กและเยาวชนไทยโตไปมั่นใจไม่โกง ทุกท่านอยากทราบไหมคะว่าพี่นูไปเจออะไรมาในโครงการนี้ นั่นก็คือการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์นั่นเองค่ะ และโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้มีการส่งเด็กนักเรียนเข้าไปประกวดแข่งขันด้วยเหมือนกัน จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ว่านักเรียนที่ไปประกวดนั้นชื่ออะไร เป็นใครอยู่ชั้นไหนและได้รับรางวัลอะไรมาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงถาวลีเลื่อนมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองจากโรงเรียนวรพัฒน์ค่ะ หนูนะคะได้เข้าร่วมโครงการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อ วิถีใหม่เด็กและเยาวชนไทยมั่นใจโตไปไม่โกงค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหนูได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาด้วยค่ะ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการกล่าวสุนทรพจน์นั้นเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปฟังน้องนิวโชว์การกล่าวสุนทรพจน์กันเลยค่ะ
เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าดอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินคน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ จากคำกรที่ดิฉันได้กล่าวมานี้เป็นพระราชดำริของพระบิดาแห่งกฎหมายไทยที่ได้ทรงกล่าวตักเตือนผู้พิพากษาลูกศิษย์และผู้ใกล้ชิดเอาไว้ว่าถึงกินเหล้าก็ยังดีกว่ากินบ้านกินเมืองฉะนั้นแล้วการปลูกฝังและสร้างค่านิยมที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กจะเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เด็กและพลเมืองเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเพื่อเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและในฐานะที่พวกเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเยาวชนไทยที่จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความคิดวิถีใหม่โดยปราศจากการคอร์รัปชันนั่นเองค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของมนุษย์เราถูกกำเนิดขึ้นด้วยศักยภาพทางความคิดการกระทำที่ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การเติบโตจะเป็นเส้นทางที่ทำให้เราทุกคนพัฒนาขึ้นพูดถึงการพัฒนาทางด้านของสติปัญญาไม่ใช่ว่าทุกคนจะเลือกเดินในทางที่ถูกต้องเสมอไปเพราะความอคติธรรมจะนำทางให้คนเหล่านั้นคิดคดโกงทุจริตโกงแม้จะเป็นเพียงแค่คำสั้นๆที่หมายถึงเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงเพื่อเอาเปรียบแต่หากผู้ใดที่ใช้สิ่งนี้เป็นตัวนำทางอานุภาพของมันจะสามารถทำลายทุกสิ่งเพื่อความสำเร็จของตัวเองได้หากเปรียบเทียบการโกงแล้วการโกงก็เสมือนปืนหนึ่งกระบอกทันใดที่ริเริ่มความคิดที่จะโกงก็เปรียบดังว่าเราได้ขึ้นไกปืนทันใดที่เริ่มทำการโกงก็เสมือนว่าเราได้ลั่นปืนใส่ผู้อื่นแล้ว ทุกท่านคะ หากพูดถึงการโกงในความคิดของเราทุกคน คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการคอร์รัปชัน การทุจริต หรืออื่นๆ แต่หลายๆ คนกลับลืมคิดไปว่า นอกจากการโกงคดโกงคนอื่นแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวและใกล้ตัวเราไม่แพ้กัน นั่นคือการโกงตัวเองค่ะ ทุกท่านลองหลับตาแล้วย้อนคิดดูนะคะว่า การโกงตัวเองในที่นี้คืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ก่อนนอนบอกตัวเองว่าจะตื่นตีห้า แต่เมื่อถึงเวลาตื่นจริงกลับขอต่อรองเวลาในการนอนเพิ่ม ทำให้วันนั้นตัวเราก็ไปโรงเรียนหรือไปทำงานสายอยู่ดี หรือแม้กระทั่งการไม่ดูแลสุขภาพ แบบนี้ก็เท่ากับว่าเราได้โกงร่างกายของตัวเอง ทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมเช่นเดียวกันค่ะ ทุกท่านสังเกตไหมคะว่าจากสิ่งที่ดิฉันได้กล่าวมานั้น มันส่งผลเสียและผลกระทบขนาดไหน นี่แค่คดโกงเรื่องของตัวเองยังส่งผลเสียขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่า หากเราไปคดโกงคนอื่น ผลกระทบมันจะทวีคูณขนาดไหน ฉะนั้นแล้วโตไปไม่โกง จึงเปรียบเหมือนการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ก่อนที่ประเทศชาติจะล่มจมไม่มีที่สิ้นสุด มนุษย์เพิ่งเกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดี ไม่จำเป็นเลยว่าการโกงต้องแก้ไขเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะแท้จริงเราทุกคนควรเริ่มตั้งแต่สิ่งนี้ ทั้งจากเด็กประชาชน รวมไปถึงคนมีอำนาจ หากเราหยุดสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่เพียงแต่จะหยุดการคดโกงหรือการทุจริต แต่นั่นหมายถึงว่าเรากำลังหยุดไฟเพลิงที่กำลังแผดเผาและกัดกินความเจริญของคนรอบข้างตลอดจนประเทศชาติ โลภ โกรธ หลง จะนำพาเราดิ่งลงไปสู่หนทางแห่งการโกง เปลี่ยนแปลง หยุดยั้งและแก้ไขจะเป็นหนทางที่นำไปสู่ความเจริญ จงเลือกเดินในทางที่ถูก ปลูกฝังในทางที่ควร แล้วทุกสิ่งล้วนออกมาดี วิถีใหม่เด็กและเยาวชนไทย มั่นใจโตไปไม่โกง คำพูดในวันนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ในวันข้างหน้า ขอบคุณค่ะ